สวัสดีจ้าทุกคนป้า kwang คนโคราชบ้านเองจ้า วันนี้ป้า kwang พามาเก็บลูกแรดิซ่า นี่เลย แปลงแรดิซ่าค่ะ ก็คือป้า kwang จะมาเก็บผลผลิตของเขาแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็มีอายุได้ 50 วันค่ะ ประมาณ6ถึง7 อาทิตย์นะคะเนี่ยแรดิซ่าของป้า kwang เนี่ยค่ะ รวมๆแล้วก็ประมาณ 40-50 วันแล้วค่ะ ผลก็จะได้ประมาณนี้แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้า kwang จะเก็บไปกินกับส้มตำนะคะ แรดิซ่าเนี่ยกินกับส้มตำอร่อยสุดๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเก็บกัน เดี๋ยวไปดูการปลูกของป้า kwang ก่อนนะคะ ว่าป้า kwang มีการปลูกตั้งแต่เริ่มแรกป้า kwang ทำยังไงถึงได้ผลผลิตแบบนี้ออกมานะจ้า ไปดูกันเพลินๆเลยค่ะ เชิญจ้า
จ้าทุกคนและนี่ก็เป็นแปลงปลูกผักที่ป้า kwang ได้ทำการ พรวนดินเรียบร้อยนะคะ เตรียมดินเรียบร้อยแล้วก็มีการผสมปุ๋ย เพื่อ ให้อาหารกับดินไปหน่อยนึงแล้วนะคะ ก่อนหน้าที่จะมาปลูก แรดิชค่ะ วันนี้เราปลูกแรดิชกันนะคะป้า kwang จะปลูกแรดิซ่าให้ดูนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ป้า kwang มีอยู่2อย่างเลยนะคะ ทั้งสีแดงแล้วก็สีผสมผสานนะคะนะ อันนี้มีอยู่หลายสีเลยค่ะ แรดิซ่าเนี่ยหรือว่าเราเรียกว่าหัวไชเท้าฝรั่งนะคะนะ รสชาติมันก็เหมือนหัวไชเท้าบ้านเราอะค่ะ หัวไชเท้าสีขาวๆอะนะจ๊ะนะ แต่ว่าของฝรั่งเนี่ยไอเนี่ยมันจะเป็นลูกเล็กๆนะคะ ตะมุตะมิน่ารักนะจ๊ะ กินกับส้มตำนะคะ กินกับลาบ กินกับ เป็นผักแก้มนะคะ โอ้อร่อยมากนะคะนะ แล้ว มันมีวิธีการปลูกนะคะ ไอ้ลูกแรดิชเนี่ยนะคะนะ ก็คือเราจะไม่ปลูกถี่นะคะ เราจะไม่ให้เม็ดมันติดกันแบบเป็นขยุ่มขยุ่มอย่างเงี้ยนะคะไม่มันจะไม่ลงหัวนะจ๊ะนะ เวลาที่ปลูกป้า kwang ก็จะปลูกแบบ โรยเม็ดอะค่ะโรยเม็ดแต่ว่าจะโรยให้เขาแบบห่างๆหน่อยค่ะเพื่อที่เขาจะได้ลงหัวแล้วลูกแรดิชเนี่ยเขาจะชอบน้ำนะคะนะชอบน้ำเพราะว่าถ้าเขาได้น้ำเยอะเขาก็จะลงหัวนะจ๊ะนะแต่ถ้าน้ำท่วมตลอดเวลาเขาก็ไม่ลงหัวนะจ๊ะเขาก็จะขึ้นเป็นต้นแทนอวบแทนนะจ๊ะนะ จ้ะเดี๋ยวป้า kwang มาโรยให้ดูกันนะคะว่า ประมาณไหนนะจ๊ะนะที่มันจะออกหัวดีเนาะจ๊ะเนาะ ก็คือ แรดิซ่าเนี่ย มันจะประมาณ3อาทิตย์นะจ๊ะหรือว่า4อาทิตย์ ประมาณเนี้ยค่ะมันก็จะได้กินแล้วมันได้กินไวมากนะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มปลูกกันช่วงนี่แหละค่ะ ช่วงกลางเดือนเมษานะคะวันนี้วันที่12เมษายนนะจ๊ะนะเป็นวันสงกรานต์ของเมืองไทยนะจ๊ะ แต่ว่าปีนี้เมืองไทยงดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะเพราะว่ามันเป็นโคโรนาเนาะจ้ะ ห้ามเล่นสงกรานต์งด ขายเหล้าขายเบียร์งดออกนอกบ้านนะจ๊ะนะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็ มีเวลาเข้าเวลาออกก็ดีนะจ๊ะนะ เหมือนกับว่าเป็นการควบคุม คนเมาไปในตัวเนี่ยจ้ะป้า kwang ก็จะโรยประมาณนี้นะคะนะ เห็นเม็ดไหมคะ มันจะ ป้า kwang จะไม่โรยติดกันนะคะ เพราะว่าถ้าโรยติดกันปุ๊บเนี่ยหัวมันจะไม่ลงแล้วก็บางทีมันลงมันก็จะลงหัวเล็กนะคะ ก็จะโรยห่างๆแล้วก็จะรดน้ำ เช้าเย็นนะคะช่วงแรกๆได้กินไวมากค่ะแรดิชเนี่ย ก็คือแล้วถ้าดินดีๆนะคะ หัวเขาจะใหญ่มากอวบ จะใช่เป็นขีดเป็นเส้นๆตรงๆก็ได้นะคะแต่ป้า kwang คิดว่า มันจะกินพื้นที่ไปหน่อยนึงอะป้า kwang ก็เลยใช้การโรยเม็ดเอาค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะให้เขาแตกๆทิ้งระยะห่างกันสักหน่อยหนึ่งจ้ะ ให้เขาห่างๆกันสักหน่อย เสร็จแล้วก็ ทำการ กลบดินค่ะ กลบดินอีกชั้นหนึ่ง
แรดิซ่านะคะ หรือเรียกว่าแรดิชเนาะค่ะ มันเป็นพืชตระกูลหัวผักกาดเนาะค่ะ เขาเรียกว่าหัวผักกาดฝรั่งเนาะค่ะ รสชาติเขาจะกรอบมากนะคะ ยิ่งแช่ตู้เย็นยิ่งกรอบนะคะ ก็จะมีหวานบ้าง มีขมบ้าง แล้วแต่บางลูกนะคะ แล้วเขาจะชอบน้ำเนาะจ้ะ ส่วนใบเขานี่ก็กินได้นะคะ แต่มันจะออกเฝื่อนๆค่ะใบอ่ะ แต่กินได้ทั้งต้นล่ะค่ะ ทั้งใบทั้งหัวเนาะจ้ะ และนี่ก็ป้า kwang ก็ปลูก ก็จะมาเก็บผลผลิตรอบแรกนะคะ คือ หัวไหนใหญ่ๆป้า kwang ก็จะเอาออกไป เพื่อให้ต้นเล็กๆ หัวเล็กๆเขา โตขึ้นมาแทนที่อีกค่ะ หัวเขาก็จะมีแบบ หัวใหญ่หัวเล็กไม่เท่ากันนะคะ อยู่ที่ ดินของเขาแล้วก็น้ำของเขาตรงนั้นนะคะ นี่ หัวกลางกลาง สีสวยงดงามจากสีแดง อันไหนลูกน้อยๆ หัวน้อยๆป้า kwang ก็จะเก็บไว้อีกค่ะ เพราะเดี๋ยวแม่ย่าป้า kwang ก็ จะมาช่วยเก็บ ช่วยกิน แม่ย่าชอบกิน อันนี้จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีชมพูแดงๆนะคะ พันธุ์ของเขานะ ป้า kwang ลงหลายสีเนาะค่ะ มันจะมีหลากสี อันเนี้ยค่ะ จะเห็นชมพูแดงๆนะคะนะ นี่ก็จะเป็นพันธุ์ของเขาอีกนะคะ ขาวๆแดงๆชมพูชมพูเนาะจ้ะ
นี่ก็ลูกสีขาว แต่ยังไม่โตเท่าไหร่ เก็บไว้ก่อนค่ะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าดินไม่ถ่วมต้นเขานะคะ เปิดไว้อย่างนี้นะ ทากมันจะมากินได้จ้ะ ทากเนี่ย ศัตรูตัวฉกาจ สำหรับคนชอบปลูกผักเลยล่ะค่ะ นี่ ลูกใหญ่ โอ้ย ลูกนี่ใหญ่แท้ พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย ดูสิ สีสวยสดใส <laughs> สีขาวชมพู <laughs> สวยงาม ใบเขาเนี่ยป้า kwang เคยเอามาแกงอ่อมใส่ไก่นะคะ อร่อยมาก เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันโผล่ดินขึ้นมาแบบเนี้ยเนี่ย ทากจะมากินจ้ะ เนี่ย แล้วผลงานของทากนะคะ เนี่ยมากินเนี่ย มันก็คงจะหวานอร่อยของมันนะคะ อ๋อ ป้า kwang ต้องมาดูเรื่อยๆค่ะ แล้วก็คอยเอาดินถมไว้ค่ะ ไม่งั้นจะเซตทากก่อนนะคะ อันนี้ก็ยังเล็กๆอยู่ ยังโตไม่เสมอกันเท่าไหร่ มันจะค่อยๆโต ค่อยๆ พัดกันโตนะคะ ตรงไหนชุ่มอุดมสมบูรณ์หน่อยเขาจะโตไวหน่อย แต่ว่าเขาจะชอบน้ำนะคะ ไอ้แรดิชเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวไปดูแปลงตัวนู้นนี้ค่ะ มันมีอยู่2แปลงจ้ะ อันนี้ก็ผักชีกำลังเริ่มโตแล้วค่ะ นี่ อุ้ย ลูกนี้ใหญ่มากเลย อุ้ย เกือบไปแล้ว ต้องรีบเก็บ โดนรังควานอีกแล้ว โดนรังควานอีกแล้ว นี่ โอ้ย ลูกใหญ่ นี่ มีสีม่วงด้วยคุณ มีสีม่วงด้วยจ้า ดูสิ สีม่วง สีแดงจ้า นี่ สีสวยเนาะ โอ้ย กรอบกรุบๆเลยนะจ้า กินแต่ส้มตำเย็นนี่จ้ะ โอ้ย น่ามีหลากสี เนี่ย มีหลากสีจ้ะ สีม่วง สีแดง สีขาว เก็บเพลินดีแท้ๆแกเอ้ยปลูกผัก สนุกจริงๆ นี่ลูกสีขาว เอ๊ะป้ากวางเห็นลูกสีขาวอยู่หม่องนึง มันใหญ่แล้ว เดี๋ยวป้ากวางจะเก็บ ไหนน้อ นี่ลูกสีขาว ลูกสีขาว ไม่ค่อยโตเท่าไรเอาออกซะ เอาไว้ให้ต้นอื่นโต เนี่ยค่ะ บางต้นมันจะอวบนะคะ แต่ไม่ลงหัวนะ นี่ นี่ต้นนี่อย่างอวบเลยค่ะ แต่ไม่ลงหัวค่ะ ดูถั่วหัวนิดเดียว เท่าขี้ตาหมดนี่หัว อย่างนี้ถอนทิ้งเลยค่ะ แต่ถ้าเราจะเอาใบไปกินก็ได้เอาใบไปกินก็ได้นะ กินแต่ส้มตำรสชาติก็จะเปื่อนๆกินก็ส้มตำนี่กำลังดีนะคะใบอ่ะ นี่ดูศัตรูตัวฉกาจของป้ากวางค่ะ เจอตัวเป็นๆเลย นี่ไง ทาก เนี่ยแหละค่ะศัตรูตัวฉกาจเลยแหละค่ะ สวนผักนี่ มันกินเรียบเลยได้จ้ะ กินเรียบเลยได้จ้ะ นี่ตัวเล็กนะคะนี่ ถ้าตัวใหญ่จริงๆเนี่ยโหเท่าแม่โป้งมือเนี่ยค่ะ ทากสวีเดนน่ะ เนี่ย หัวนิดเดียวเองเนี่ย ต้นใหญ่ๆหัวนิดเดียวนี่ นี่นี่ นี่ดูมันมากินของป้ากวางดู ทาก นี่ก็ตัดทิ้งแล้วก็เอาไปล้างน้ำก็กินได้นะคะ ตัดหม่องที่เป็นทากกินน่ะ ตัดทิ้ง เนี่ยดูเถอะ เห็นคาตาเลยนี่ จอดตองมองอยู่นี่ฮะ ทากจ้ะ ดู โอ้ย มันกินของป้ากวางหมดแล้ว เอาทิ้งซะ เผลอแป๊บเดียวเอง นี่ยังไม่โตเอาไว้จักหน่อย อีกสัก อาทิตย์ ลูกสีขาวก็หลาย นี่ได้สามนี่ก็พอละจ้ะมือนี่กินกับส้มตำแซ่บๆ
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say.